นารา เจ้าเรียนรู้ได้ไวมากนะ แป๊บเดียวตามเพื่อนทันแล้ว เอาละทุกคน ฟังข้าก่อน นี่คือแบบเรียนการใช้ไม้กายสิทธิ์ในระดับต่างๆ พวกเจ้าลองเอาไปฝึกกันดูนะ อาจารย์ หมายความว่ายังไงคะ อาจารย์จะไม่สอนพวกเราอีกคนแล้วหรอ ไม่ใช่ ก็ข้าอยากให้พวกเจ้าเก่งเร็วๆไงล่ะ ไม่ต้องมารอเรียนตามเวลา ช่วงไหนว่าง ก็หาตำรามาอ่าน มาฝึกฝนกัน พวกเจ้ามีภาระที่ต้องปกครองเผ่าพันธุ์ของพวกเจ้าไม่ใช่หรอ ถ้าเรียนได้ถึงระดับสามไวเท่าไหร่ ก็เป็นผลดีกับพวกเจ้านะ อิ่มจังเลย แล้วก็ง่วง ไปหาที่งีบกันไหมนารา ไม่เอาหรอก นาราอยากไปฝึกใช้ไม้กายสิทธิ์ อาจารย์ดัสตินอุตส่าห์ให้ตำรามา นี่เลน อาจารย์แซมมี่ให้เธอฝึกเวทบังตาให้ข้ากับนาราไม่ใช่หรอ เมื่อไหร่จะฝึกให้พวกเราสักที เอาไว้ก่อนได้ไหม ก็พวกเธอจะไปฝึกใช้ไม้กายสิทธิ์กันไม่ใช่หรอ ไปฝึกที่สระน้ำกันไหม เราไปด้วย ไหนว่าจะงีบ ก็ไปไหนก็ไปด้วยกันไม่ใช่หรอ ไปหาที่งีบแถวนั้นก็ได้ อากาศดีจะตาย ดีจ้ะ งั้นไปกันเถอะทำไมต้นวัวของนาราถึงไม่ตาย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เมื่อวานเราก็เอาผงกลูโฟมาใส่ให้มันแล้วนะ มันก็เหี่ยวลงแล้วก็ตายเลย เราเห็นกับตาจริงๆนะเฟเน่ ถ้าพวกเจ้าทำแบบนั้นกับต้นวัวของนาราอีก ได้เห็นดีกับข้าแน่ ไบรอัน ทำไมต้องคอยปกป้องนาราด้วย หมายความว่ายังไง หรือว่าไบรอันจะชอบนารา จริงหรือไบรอัน เฟเน่ไม่ยอมนะ เรื่องของข้า อะไรกัน ประตูล็อก ทำไมอาจารย์แบนดอนถึงใจร้ายแบบนี้นะ นอกจากจะไม่สอนพวกเราแล้ว ยังไม่ให้พวกเราเข้าไปใช้ห้องปรุงยาอีก ทำไงดีล่ะ วิชาปรุงยา พวกเรายังไม่เคยได้ทดลองทำจริงๆจังๆเลยนะ ได้แต่อ่านตำรา มีอะไรกันหรอ ก็ลุงของเจ้า ข้าหมายถึงอาจารย์แบนดอน นอกจากจะไม่สอนพวกข้าแล้ว ยังล็อกประตูไม่ให้พวกข้าเข้าไปอีก ลุงของนายคงกลัวนาราจะเก่งกว่านายใช่ไหมไบอัน ประตูล็อกเหรอ ข้าว่าไม่นะ ที่จริงคาถาสะเดาะกลอนประตู พวกเธอสองคนก็ใช้เป็นไม่ใช่เหรอ มันเป็นคาถาง่ายๆนะ พวกข้าลองใช้กันแล้ว มันใช้ไม่ได้นี่ ข้าว่าอาจารย์แบนดอน คงลงคาถาแกล้งพวกข้าไว้ละสิ ไม่งั้นพวกข้าคงเข้าไปได้แล้ว เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เข้ามาได้แล้ว นาราว่าเรามาทดลองปรุงยากันเถอะจ้า จะเรียนไม่ทันอยู่แล้ว นี่นายออกไปได้แล้ว ไม่ยืนเกะกะทำไม ก็พวกเจ้าไม่มีอาจารย์คอยดูแล หากเกิดอันตรายขึ้นจะทำยังไง หากเกิดอันตรายขึ้น พวกข้าก็ดูแลกันเองได้ เจ้าออกไปเถอะ นายนั่นมาวุ่นวายอะไรนักหนา หรือจะมาสืบว่านาราฝึกถึงไหนแล้ว นาราระวังตัวไว้ด้วยนะ ท่าทางไว้ใจไม่ได้ ไม่หรอก ไบรอันไม่ใช่คนแบบนั้น เมื่อวานไบรอันยังมาบอกให้นาราฝึกพลังเวทให้เก่งเร็วๆ เพราะไบรอันอยากแข่งกับคนที่มีฝีมือเท่าเทียมกัน ยังไงก็อย่าไว้ใจ เราเองยังไม่ไว้ใจโอนิกเลย ถึงแม้จะรู้ว่าโอนิกสู้เราไม่ได้หรอก แต่เราก็ไม่ประมาทนะ คุยเรื่องไบรอันอยู่ดีๆ มาวกเข้าข้าได้ไง และอีกอย่างข้าสู้เจ้าได้แน่นอน จริงเหรอ แน่ใจนะ พอแล้วสองคนนี้ ปรุงยากันต่อเถอะ จะเรียนไม่ทันคนอื่นแล้ว ฮ่าวันนี้เหนื่อยจังเลย คิดถึงแม่จัง ป่านนี้ทำอะไรอยู่นะ ถ้าเรารู้คาถาเปิดประตูทรูเวิลด์ก็คงจะดี จะได้ไปหาแม่ได้ นารา นาราอยู่ไหม เลนเหรอ เข้ามาได้เลย มีอะไรเหรอเลน เราอยากไปเที่ยวเมืองมนุษย์ นาราไปกับเราไหม เดี๋ยวสิ เราไม่มีคาถาเปิดประตูทรูเวิลด์นะ เราจะไปได้ไง แล้วอีกอย่าง โอนิกบอกว่ามันผิดกฎ ถ้าโดนจับได้จะยิ่งแย่นะ เรื่องคาถาไม่ใช่ปัญหาหรอก ฝึกแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เลนมีคาถาแล้วหรอ มีแล้ว นี่ไง เราแอบไปเอามาจากห้องอาจารย์บีเบอร์น่ะ อะไรนะ แล้วเลนรู้ได้ยังไง ว่าอาจารย์บีเบอร์เก็บไว้ที่ไหน รู้สิ เราแอบเพ่งจิตไปหาอาจารย์บีเบอร์ ถ้าเจออาจารย์บีเบอร์อยู่ในห้องพักอาจารย์ เราก็พยายามมองหาหนังสือประตูทรูเวิลด์ไงล่ะ พอรู้ว่าอยู่ที่ไหน เราก็รอให้อาจารย์บีเบอร์ออกไปข้างนอกก่อน แล้วเราก็แอบเข้าไปในห้องไปเอามา ก็ช่วยไม่ได้นะ อาจารย์บีเบอร์อยากไม่ใช้เวทบังตาเอง แต่ทำแบบนี้ถ้าโดนจับได้จะยิ่งแย่เอานะ ไม่ต้องกลัว เรามีคาถาก๊อปปี้ คาถาก๊อปปี้เหรอ แป๊บนะ แค่นี้ก็เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาของอาจารย์บีเบอร์กลับไปคืนที่เดิม โอ้โห เลนเก่งจังเลย รู้คาถานี้ได้ยังไงเนี่ย ก็เราเป็นหลานของท่านผู้เฒ่าแห่งเผ่าพันธุ์โลเครสเชียวนะ คาถาง่ายๆแบบนี้สบาย แล้วเราจะฝึกกันเมื่อไหร่ แล้วจะบอกโอนิกไหม อย่าบอกโอนิกนะ ถ้าบอกนายนั่นต้องห้ามพวกเราแน่ๆ จริงด้วย โอนิกไม่มีทางทำผิดกฎอยู่แล้ว ที่นายโอนิกไม่อยากทำผิดกฎก็เพราะว่า ถ้าทำผิดกฎครั้งหนึ่ง ก็อาจจะหมดสิทธิ์เข้าแข่งขัน การเป็นหัวหน้าเผ่าพันธุ์โลเคสเลยนะสิ อะไรนะ แล้วเลนไม่กลัวหรอ ถ้าเรากลัวเราก็ไม่แอบเข้าห้องอาจารย์บีเบอร์หรอก แล้วนาราล่ะ กลัวหรือเปล่า เลนยังไม่กลัว แล้วนาราจะกลัวทำไม ดีมาก นาราไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ทำให้โดนจับได้หรอก นาราเชื่อเลน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะฝึกเวทบังตาให้เธอกับโอนิกก่อน ส่วนคาถาเปิดประตูทูเวอร์ เราค่อยแอบมาฝึกกัน ตกลงไหม ตกลง ขอบใจมากนะเลน งั้นเราไปก่อนนะ จะเอาหนังสือของอาจารย์บีเบอร์ไปคืนที่เดิมด้วย นาราไม่กลัวหรอก เพราะนาราจะไม่กลับมาที่นี่แล้ว